เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย นาบัดเดียววันนี้ฟังเตอะปอเตออ้ายอ้อยดอยกำสอยดอกงา ปอตีพยาปัญญาอ้ายยังเกณฑ์ก็เดอหมู่ ปานี้นามาขับอยู่หลานแอบเต้า ปอบ่จางหนึ่งโต ไปตึงมาขับเสียงโน ได้อ้อยใจอ้อยคอจะดีให้น้องเสได้ไหลคำหมู่ได้เอาปอกมือไม้ บางนี้ปีของปินกุนจะได้หูหันทำแต่เมื่อโบสถ์ เฒ่าคำน้องยิงหล่าอย่าบ่เข้าใจหูได้เกิดปินยิง สิตีนางใหญ่มาปินจางขับกินมาได้ปอแม่เต็กแหนนใจได้นั่นคอปอให้น้องสักกำไหลยินหูฟังเปิ้นสอนลำ นาบัดเดียววันนี้บ่ได้นาก็วันบันเอากระดูกเดะนั้นไปเอาเยิมกูนหวาน แม่นเมื่อจับใส่หล่าใส่ให้น้องยิงหล่าใครหกหยดยิบเต้า แม่นเมื่อเสียงปินสาวเสียใครอู่ปีสามคำก็ในป่า เสียใครปองฟ้าจานเอาเต้าหือแตกปินสอง เสียใครปองเอาอายมานอนก็ได้ปินกู นาบัดเดียววันนี้บ่ได้ปีจองใครมานอนเกือกฝาใครแม่นเมืองหอ มาเกาะน้องยิงหล่าเมื่อเมยหมดเมืองโม น้องเสไดโจเอาปีก็ไปนอนเทงโซนเตียนไก่หิมตางเดตีงอ เสียว่าน้องบ่ได้ตังหมอเตเดเสียเปิ้นหินแล้วก็เปิ้นมาหัน เฮาก้อยสันฟ้าเต้นได้แค่แม่สองเจน ตับหีแขนจองน้อยอย่าเสียเปิ้นมาหัน เสียได้วันแขนเหล่าดำคอเดี๋ยวก็กอด หือรอดไต่หุมไม้โหปาคาแฟว นาก็เฮ็ดเหมือนแมวเอาหนูได้เอาไปเอามากับดิน เหมือนก็ตีไหลเปยินหายสางตั้งเมา กินเฝ้าแล้วก็โจใจไต่เขต เฮาก็ไปเต็ดดีให้เขาเทงเก่านอนนา นานาตาคบโหแดะขาดูดจินเลิศเสียง เหมือนก็ตีเสียงใจเต้าก็ปอกไว้หาเดิน ปอโตโบเจินอายผิวขาวและเหมือนเบา สิเป็นหมูเท้าหน่อยในหวานนะคะขาใส่สิน นาบัดเดียวบัดนี้ ปอโตอาจินนิมในตายุมสามเสา ปีนี้จองว่าปีนลูกเจ้านายห้อยได้ตำโนดนายฟัน เลิกเมื่อมาหันกลางวันเสได็ใครกอดคอเต็กฟัน ใครเอาผ้าปันเต้าเต็กซื่อเอิงเติง หื้อเมื่อนาก็แคมเดิงไหลตายแจ้นในเฟอดุน บ่ได้กุนหุนหน้าสามจ้อยสักใครไหลสักกำจงใจเว้าป้อดำ ตัวนี้เฒ่าคำน้องหุนใจไหลจบ มาปบหน้าสามจ้อยปอเดินเปิ้นผิวแดง นาบัดเดียวบัดนี้ ตัวนี้ปีขึ้นมาแปลงจิตใจแล้ว มีกำก็มาบอก เลิกเมื่อเปิ้นโลน้อง เลิกเมื่อเปิ้นโลแก้วสองน้องมาขับอุ่นโลนเปง นั่งเคียงกันและแก่คุณเก๋นายกุนเฒ่า ตอนลูกกุนอยู่แหน่นปลูกเป่าเฒ่าหนุ่มมาฟัง เฮามานั่งแอบกันแน่แล้วมีกำแล้วมาบอก ปีรถไขบอกเปิ้นฮู้อัฐเคราะห์เกิดปิน รถมากัดยินใจได้บ่มีตี้เศร้า ตัวนี้เฒ่าคำหน้าปีนน้อง ไหลมาขับจิ๋วตั้งยามเจ๊า ติดนางน้องยิงหลาก็ปิ้นกูดบลอง นางก็ต้องหันเจ้าเดินใจ ก็ก้อยปิ้นกู นาบัดเดียวบัดนี้ บ่ได้ปีขึ้นมาขับอยู่นี่ยามเจ๊า ได้ขับคอออกไป วิสัยอ้ายป้ามาก็โดคัง ตัวนี้เฒ่าคำน้องยิงหลาก็มาปบจบโต อุ่นโนแล้วมีกำใครถามที เปิ้นว่าอันอื่นหื้อนางขี้เบาขี้สะใจอ่อนสามคำเปียเอ้ย อันอื่นหื้อนางเกิงก็เบาเกิง ปานี้นางก็มาขี้ใจหนังหน้าเฟิงเข้าโน กึดอยากน้องเฒ่าหลาซื้อกำก็เฟิกเห็น ตัวนี้เน้นปันแสงว่าใครปีดปีนถามปีอาย นาบัดเดียวบัดนี้บ่แล้วหลาโตให้สละสิงถามมาใจ ว่าใจน้องได้ตีฮักเอาไหลยังไม่มาสุกหน่วยตา ว่าใจนางได้ตีฮักเอาไม่ฟ้าซาก็ยอสุก อย่าเปิดการถูกน้องถามอายกับดกเตหึง ตัวนี้ใจตึงแล้วมีกำใครถามที ปีขึ้นมาไขเล่าตั้งเตเก่าตามเตปืนตี เตเมื่อปูสังกะสีและก็ยาสังกะสะหึ้นและก็ยาสังใส ตั้งแต่ห้องกุนเก่าและกับลืบสืบมา ยามเมื่อปะเขาตานต่างสองและลุงมาสร้างโหทีแต่เมื่อก่อน โลดมาปั่นเสียดน้อยเสียดอ่อนตั้งมน นาบัดแล้ววันนี้โลดมาแปงเจเจหมูเสียดดกกลาง ปู่ย่าสร้างแปงแล้วกับดกเตหึง ยามเมื่อปะเขาตานเดะโลดมาแปงตึงกุนดงในและอยู่จุมปูกลาง ยามเมื่อกุนอยู่สร้างดกดี ขึ้นก็ติมจอดในเมือง หาตี้โกงเดะวาง หาตี้กุนจักไตเดะบ่มีเดะไหน โตนี้เฒ่าคำน้องกูนไหวใค่ถามปี้จายซ้ำ นาบัดเดียววันนี้จองว่าปินตุนไหล ขึ้นมาแปงปินโหลยโตจุ่มและกับคอ โตนี้เฒ่าคำหล้าใค่ฮู้ตะปีปีนถามมาจาย ยามเมื่อกุนในดกสุงสาร ขึ้นว่าตี้มีเคราะห์สร้าง เคราะห์เกิดปุ้นดกกลางฝูงหมู่โตจุน ไต้หุ่นน้องเฒ่าคำใค่ถามที นาบัดเดียววันนี้ยามเมื่อติดแจนก๋านปุดฟัดสุกร์เสาร์ บ่ได้ดะหูเข้ามาปองและปอแปด มื้อหนึ่งปีก้อยกดแคดเสียวว่าซ้ำตามเดิงนางถาม น้องสิว่าอาทิตย์เสาร์ตุนนั้นดุกแหงในยามา บ่ได้แจนเขาเดิงเดะดุกแหงในเตียวเต่า เฒ่าคำด่าใค่ฮู้ดุกเตในมา กะนะปอติดตังมีไว้มันได้อยู่ไหน แม่ติดตังมีไว้มันได้อยู่ไหน นาบัดเดียววันนี้กะนะแม่แจนตังมีไว้มันได้อยู่ไหน ป้อแจนตังมีไว้ก็จื้อสิงโยได้ อีดูไข่ปันน้องเฒ่าคำเดี๋ยวก้อยบอก ออกจากนี่ไปแล้วโกนอายถูกโจ ยามเมื่อเขาได้เอาตุนโตเข้าจุมปูย่างจอด เขาได้มาฮอดห้องดกนี่คุ้มเขตจุมปู โตนี้แปงปันติบสู่บูและอีนางไข่หู พี่ก้อยนับตันตั้งเตเก่าและตามเดิงนางถาม พี่ก้อยนับตั้งเตติดแจนก๋านปูดฟัดสุกร์เสาร์เล่าเข้ามาดอมและปอเป็ด นาเขาได้มาเกิดปืนโลกกลางปีนเคาะกับจุน โตนี้ไต้หุ่นน้องถามไปก้อยบอก นาบัดเดียววันนี้กะนาการแต่งตั้งมีไว้ คุณก็มันได้อยู่ในสะใจอ่อนเมืองในปี้เอ๋ย นั่นว่าปุดแต่งตั้งมีไว้ มันได้อยู่ใน ฟัดแต่งตั้งมีไว้ ดุกแหงในมา เสาแต่งตั้งมีไว้ มันอยู่แดนนาใด วันหนึ่งปี้ก้อยไขปันน้องเฒ่าคำโตนี้เอ๋ย บ่ป่วยดังว่าเตเดโตปี้ยาโก ยามเมื่อเขาแลอุ้มซุมกันเขาจุมปูแลมาอยู่ อันว่าเขาอยู่สร้างโลกนี้ไฟไหลแตงปิน นาบัดเดียววันนี้อย่าไปขัดแดะขินกับติงละหูเขามาปองเลยปอเป็ด มื้อหนึ่งปี้ก้อยกดแกดหือนางหูฟุ้งหูโตจุนก็ดีกา เลิกเมื่อบุญแสงมีไหลมายาได้ติดต่อ เลิกเมื่อไหลดอหลินแอบเต้าปี้บ่าวน้องแยง สุขไอหักเดะแปงเดดุกเตเมืองเตียวเต่า โตนี้เฒ่าคำน้องยิงหลาก็ใจในตานเกอ เมื่อหนึ่งปี้ก้อยเฟอกำแล้วมีกำแล้วก้อยบอก ออกจากนี่ไปแล้วอย่าไปดีเสิงอำก็ดีกาบัน การเกิดคำอย่ามีมาไกล นั่นน่ะปี้ตี้ฮักน้องกูนไหวก้อยบอกเจเจ ก็ยังนี่ยาเดียว